อเลยพุ่นน่ะ อืม พุ่นอีก พี่อีก พี่อีกพี่น้อง ออกทุกช่อทุกช่อ ทุกช่อคักพี่แฮ่งคักนี่เห็นบ่ อันนี้เขาออกแต่โดนแล้วเขาใกล้สิแก่แล้วหน่วยเขาบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ปานหน่วยส้มเอาโลด หน่วยใหญ่ใหญ่ปานหน่วยส้มเอาโลดหน่วยใหญ่คักแน่ๆ พี่คือกันนี่พี่อันนี้สามหน่วยหน่วยบักใหญ่เลย บักบักนาวซุมนี้หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องบักนาวพันธุ์นี่ ปีนี้ดกคักดกแน่พู้นมีเบิดซุกิ่งเลยพู้นน่ะ ถ้าเบิ่งเด้อบ่ได้ซื้อเขากินดอกมัน ปลูกให้เจ้านายมาหลายปีแล้ว พี่ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยมันดกคักซะ นี่ให้เบิ่งมะกรูด อันนี้มะกรูดควบแน่นเด้นี่เอามาปลูกใส่กระถางกำลังงาม กำลังงามพี่น้อง พู้นน่ะ งามงาม ย่างขาเดเบิดแล้วล่ะน้อง โอ้โอ้เจ็บขา เดินขาเดหมดแล้ว อันนี้ก็ก็ปลูกให้เจ้านาย อันนี้ปลูกกัน มะเขือเทศไว้กิน อันนี้โหระพาพวงข้อยเอามาปลูกเบิ่งข้อยเอา หมากนั่นมาปลูกเอา เอาเบี้ยบักยมมาปลูกก็เที่ยสิได้เอาเมียบ้านพี่น้อง เบิ่งข้อยปลูกหมากพริกกำลังงาม หมากพริกให้นายกำลังงาม อันนี้หมากพริกจินดาแดงนี่นี่กำลังงามพี่น้อง อีกจักหน่อยก็ออกออกดอกให้เขาเจ้า ออกดอกให้เขาเจ้าได้กินหน่วย อิหยังมานี่เพลี้ยติเพลี้ยลงติ เดี๋ยวก็ออกดอกอันนี้ กำลังงามพี่น้อง ปลูกไว้ให้เพิ่น อีกจักหน่อยอั่นก็สิอัปเดตให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเนาะสิเอามาถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเพราะว่า คันให้เขาเป็นดอกดีดีก่อน นี่เขาบ่ทันได้เป็นดอก กำลังงาม <coughs> อีกจักพักหนึ่งก็เป็นดอกแล้ว อันนี้อะโวคาโดที่มาเพาะไว้ กำลังงามพี่น้อง อันนี้ข้อยต่อยอดดอกเข็มกำลังงาม ก็สิเฮ็ดเป็นดอกเข็มมันสิว่าสี่ดอกห้าดอกคือจั่งอั่นของอาจารย์เพี้ยนเพิ่นนั่นน่ะ ขอโทษขออภัยเด้อที่เอ่ยนามนี่ข้อยต่อ กำลังแตกยอด พู้นน่ะแตกยอดอันนี้แตกยอดยาวแล้วนะ ข้อยต่ออันนี้ก็มาต่อใหม่อีกนี่ ได้ผลเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ อันต้นนั้นออกดอกแล้วออกดอกหนึ่งดอกออกเป็นสีชมพู ออกดอกแล้ว ข้อยสิข้ามไปได้จั่งใดน้อบัดนี้เนาะ ข้อยเสียบอันนั้น ต่อกิ่งเขาเอิ้นเสียบกิ่งเสียบยอด เออบ่แม่นเสียบยอดเออเสียบยอดมันต่อกิ่งไปเลยเสียบยอด โอ้ย ขาข้อยบ่ค่อยดีขาข้อยงอบ่ได้ข้อยเลยย่างยาก นี่ข้อยเสียบยอดแบบนี้มันขึ้นเห็นบ่รอยข้อยเสียบนี่ ข้อยเสียบแล้วข้อยก็ห่อไว้คือเพิ่นบอกนั่นน่ะมันได้ขึ้นมันออกดอกโอ๊ยออกอันใบแล้วบัดนี้ พู้นน่ะออกหลายยอดแล้ว อันนี้ก็คือกัน อันนี้ข้อยมาต่อใหม่อีก อันนี้ข้อยใช้เวลาทาบกิ่งอันนี้ข้อยทาบกิ่งเกิดแล้วนี่เห็นบ่ ออกยอดแล้วอันนี้ข้อยลองทาบกิ่งลองเบิ่ง ทาบกิ่งก็ได้ผลออกดอกโอ๊ยออกยอดแล้วบ่แม่นดอก ทาบกิ่งอันนี้ทาบกิ่ง นี่คือการทาบ อันนี้คือกันกับเสียบเสียบยอดอันนี้เสียบยอดนี่ ข้อยลองเฮ็ดลองเบิ่งเสียบยอดกับทาบกิ่งพี่น้อง ได้ผลทั้งสองอย่างเลยอันทาบกิ่งก็เกิดยอดแล้วนี่ นี่ข้อยทาบกิ่งเกิดยอดแล้วนี่ ข้อยทาบจากข้างนี้แล้วนี่มันเลยเกิดยอดนี่เห็นบ่ข้อยรอยข้อยทาบ เกิดยอดขึ้นมาแล้วนะ